สวัสดีนะครับหมอโต๊ด915 Tarot นะครับหมอโต๊ดก็ขอสวัสดีชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปพลังงานคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ของชาวธาตุไฟธาตุไฟได้แก่ราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนูตั้งแต่วันที่14ถึงวันที่31พฤษภาคมปี 2568หมอโต๊ดอธิษฐานให้ดูได้ทั้งลัคนาและราศีเลยนะครับหมอโต๊ดดูแบบโหราศาสตร์ไทยนะครับวันที่ก็พิมพ์ไว้ใต้วิดีโอคลิปแล้วพลังงานไพ่นี้เป็นไพ่ของโดยรวมนะครับคงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็นไกด์ไลน์จะดีที่สุดและไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับสิ่งดีๆก็เก็บไว้สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับขอไพ่10ใบให้กับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ขอเช็คพลังงานของไพ่ในตัวตนของคุณก่อนนะครับเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสหมอโต๊ดอ่านตามพลังงานความหมายหน้าไพ่ที่ขึ้นมานะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณมีไพ่ใบแรกเป็นพลังงานไพ่5ดาบการเลิกลาการหย่าร้างการไม่เข้าใจเรื่องอารมณ์ทัศนคติมุมมองความคิดต่างๆหรือเป็นคนที่มีอีโก้ฟอร์มเยอะฟอร์มมากหรือเป็นคนที่เอาแต่ใจในวันนั้นอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่แคร์คุณที่ไม่สนใจคุณในวันที่คุณเดินถอยในวันที่คุณเดินจากในวันที่คุณหันหลังให้กับเขาเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียดายอยู่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ปกปักรักษาชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูคำอธิษฐานคำขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานจิตที่มั่นคงใจที่มั่นคงในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน10ไม้เท้า10ไม้เท้าคือการแบกภาระความรับผิดชอบความทุ่มเทการที่คุณเป็นคนที่ทำอะไรแล้วคุณเป็นคนที่ทำอย่างเสมอต้นเสมอปลายหรือความรับผิดชอบในตัวคุณเองคุณเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับอะไรคุณทุ่มเทด้วยใจเกินร้อยได้ด้วยใจเต็มร้อยของคุณมีพลังงานไพ่การแอบสืบการแอบส่องการแอบมองคุณอาจจะรู้ทุกเรื่องทุกราวกับเขาคนนั้นว่าตอนนี้เขาเป็นยังไงเขาอาจจะเป็นการที่ตอนเนี้ยเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องความรู้สึกของเขานะอาจจะเป็นการที่ไม่ไปแล้วไปแล้วไม่โอเคไปแล้วไปแล้วไม่ได้ดีนะมีพลังงานไพ่4ไม้เท้าเป็นพลังงานไพ่การลงหลักการปักฐาน การสร้างอนาคตนะครับเป็นไพ่แห่งการที่คิดถึงวันวานคิดถึงวันเก่าที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตคุณกับเขาเคยมีความอบอุ่นและมีความคิดเดียวกันอยากมีคนที่อยากกลับมามีความคิดเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งมีพลังงานไพ่ The Magician The Magician เป็นพลังงานไพ่การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดคุณเป็นคนที่เริ่มคุณเป็นคนที่หาโอกาสคุณเป็นคนที่เรียนรู้อยู่ตลอดเวลาในตัวของคุณเองคุณเป็นคนที่เรียนรู้อะไรแล้วคุณเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็วได้ไวในตัวของคุณเองนะคุณเป็นคนที่หาโอกาสใหม่สิ่งใหม่ๆหรือการที่เริ่มต้นเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองหรือมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นมีคนที่อยากกลับมาพูดคุยกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ Nine of Wands Knight of Wands คือพลังงานไพ่อัศวินถือไม้เท้า คนที่ห่างไกลหรือคนที่ต่างกันโดยระยะทาง อยากกลับมาหรือการ take action ก่อนง้อก่อนขอโทษก่อน มีคนที่กระวนกระวายใจ มีคนที่ร้อนรนในวันที่อยู่ใกล้กับไม่เคยเห็นค่าในวันเวลาที่อยู่ไกลกลับมามีความรู้สึกที่รักและผูกพันกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่6เหรียญ6เหรียญนี่คือการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกัน ความช่วยเหลือการเกื้อกูลการดูแลการเอาใจใส่กับคนที่เรารักหรือมีคนที่กลับมาขอความช่วยเหลือในเรื่องการเงินกับคุณนะครับ หรือการที่มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนในหน้าที่การงาน คอยดูแลคอย support คอยเกื้อกูลแก่คุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor ชาวเมษธาตุไฟเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความ มั่นใจในตัวคุณเอง เป็นคนที่ไม่ยอมแพ้ เป็นคนที่ทำอะไรแล้ว คุณจะทำให้ถึงเป้าหมายแห่งความสำเร็จและความสมหวังในตัวของคุณเอง The Emperor คือการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในหน้าที่การงานในช่วงนี้ หรือการที่มีคนที่รับข้าราชการ ใน สิ่งที่คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังกลับมานิ่งและอยู่ในบัลลังก์ของเราเอง หรือการที่คุณเป็นคนที่อยู่กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่คอยสนับสนุนหรือคอยเกื้อกูล คอย support คอยดูแล คอยห่วงใยเขาเหมือนพ่อดูแลลูกนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Eight of Wands ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นใหม่ได้เสมอในตัวของเราเอง โอกาสที่เป็นของเราความรู้สึกที่เป็นของเรา สิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่พังไป สิ่งที่ผิดไป แก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันนะ ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มต้นในวันที่เรากลับมารักตัวเอง หรือเรากลับมาแคร์กับความรู้สึกของตัวของเราเองนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใต้สำรับเป็นพลังงานพ่อไม้แม่ไม้เป็นไพ่พลังงานไพ่การที่รู้ถึงสัจธรรมแห่งชีวิตที่แท้จริง ความทุกข์ความผิดหวังความเศร้าความเสียใจความพลัดพรากมีพลังงานไพ่การที่คุณอาจจะไปตัดจบกับใครมาหรือการที่คุณอยู่ในสถานะที่เป็นโสดในตัวของคุณเอง หรือในตอนเนี้ยมีคนที่ทุกข์ทรมานใจและอยากกลับมาขอโทษกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับอดีตที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่ในความโดดเด่นในตัวของคุณความเชื่อมั่นในตัวของคุณเอง ชาวธาตุไฟเนี่ยถ้ามีพลังงานไพ่นี้ขึ้นมา เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง เป็นคนที่มีมุมมอง เป็นคนที่มีแง่คิดในทัศนคติที่เป็นตัวตนของคุณ คุณรู้ว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีอันไหนควรที่จะทำอันไหนที่เราอาจจะเป็นฝ่ายที่ปล่อยกับความรู้สึกกับสิ่งที่เราไม่ได้ดั่งใจนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป ในวันที่เราอาจจะปลดปล่อยกับความรู้สึกที่ผ่านมานะครับเป็นพลังงานไพ่การพยายามอย่างตระหนักและเพื่อก้าวหน้าวันเวลาที่เป็นของคุณการกำหนดในเส้นทางเดินของคุณในวันเวลาของคุณในห้วงวันเวลาและวันเวลาแห่งอนาคตที่กำลังที่จะเข้ามาถึงที่คุณเป็นคนที่กำหนดในตัวของคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ในการที่ความรู้สึกและพลังงานของไพ่ของความโกรธและความแค้นการปล่อยกับความ โกรธและความผิดหวังและความเศร้าและความเสียใจออกไปนะความรู้สึกของเรามีทั้งอารมณ์และความรู้สึกในความรู้สึกมีหลายอารมณ์และความรู้สึกแต่คุณเป็นคนที่กลับมาอยู่ในมุมของเราอยู่ในที่เดิมของเราอยู่ในแบบของเราเราอาจจะไม่เป็นการที่เราปกป้องในตัวของเราเองจะไม่ให้ใครมาก้าวก่ายในความรู้สึกของเรานะในตอนนี้มันเหมือนกับการที่เราเป็นคนที่มีความชัดเจนในตัวเองสูงเราเป็นคนที่มีความโดดเด่นในตัวของเราเองอุปสรรคหรือปัญหาเข้ามาสักเพียงใดคุณเป็นคนที่เผชิญหน้ากับอุปสรรคและปัญหาอยู่ตลอดนะครับเป็นพลังงานไพ่เจอร่านะเจอร่าคือผลลัพธ์ของการกระทำช่วงเวลาของการเก็บเกี่ยวความสุขความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ตัวของคุณเองเป็นพลังงานไพ่เซลติคอสพลังงานของไพ่10ใบนะ คนที่นิ่งเงียบห่างกันไปตอนนี้เขาทำอะไรอยู่นะมีพลังงานไพ่ความมุ่งมั่นความกระตือรือร้นหรือการที่คนอดีตที่ผ่านมากำลังสร้างอนาคตกำลังเหมือนต้องการความมั่นคงในเรื่องการงานหรือการเงินหรือการทุ่มเทหรือการทุ่มเทในเรื่องงานของเขาในตอนนี้คนที่กลับเข้ามาในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจกำลังแอบมองกำลัง ดูคุณอยู่ห่างๆนะมันเหมือนกับการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่แอบมองคุณอยากทักทายอยากติดต่ออยากพูดคุยอยากสื่อสารกลับมาในความรักในความสัมพันธ์อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้เรื่องของคุณในทุกๆเรื่องการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งการกระทำเป็นเครื่องแก้ไขปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาความทุ่มเทความพยายาม ของคนที่อดีตที่ผ่านมาเขาอยากวนกลับเขาอยากหวนคืนเขาอยากขอโอกาสในการเริ่มต้นหรือมีคนที่ไปอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ดลใจจิตดลใจให้คุณกับเขาเปิดโอกาสให้คุณเปิดโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์คนที่มีอีโก้หรือคนที่ฟอร์มเยอะฟอร์มมากกำลังเจ็บปวดและกำลังร้อนหล่นร้อนใจในวันที่ขาดคุณไปมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้ถึงความว่างเปล่ารู้ถึงความโดดเดี่ยวรู้ถึงความเหน็บหนาวมีพลังงานไพ่ชาวธาตุลมกุมตุลเมถุน ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะครับที่อยู่ในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่คนที่เกิดวันพุธ The Hierophant ชาวพฤษภลัคนาพฤษภนะครับชาวธาตุ พลังงานของไพ่ในความรู้สึกในตอนนี้มีคนที่กำลังเฝ้ารอกำลังรอคอยให้คุณเปิดโอกาสให้คุณหวนกลับให้คุณหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์แต่ทุกสิ่งทุกอย่าง ต้องเริ่มต้นที่ตัวของเราเองหรือเริ่มต้นที่ตัวของเขาในสิ่งที่เขาจะแก้ไขปัญหากับสิ่งที่เขาเคยทำปัญหามานะครับ ขอดูพลังงานไพ่อดีตที่ผ่านมาของชาวธาตุไฟก่อนนะครับ มีไพ่ของ4ไม้เท้านะ4ไม้เท้าคือการที่คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในตัวเองสูง คุณเป็นคนที่โฟกัสถึงเรื่องความมั่นคงความรับผิดชอบหน้าที่การงาน หรือช่วงนี้ชาวธาตุไฟอาจจะโฟกัสถึงเรื่องความรับผิดชอบในเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายในทุกสิ่งทุกๆอย่างที่คุณใช้จ่ายอยู่ในช่วงนี้นะมีพลังงานไพ่การเริ่มต้นการเปิดโอกาสให้กับตัวของเราเองการเป็นอิสระการโบยบินกับความรู้สึกในเส้นทางแสงตะวันที่รอคอยความรู้สึกใหม่สิ่งใหม่ๆกำลังรอคอยคุณอยู่มีพลังงานไพ่การวนกลับความโลเลความคิดวกวนใจโลเลคนที่กำลังคิดวกวนอยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์มีปัญหาความขัดแย้งความไม่เข้าใจหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์สเตนชาวสิงห์ลัคนาสิงห์เป็นพลังงานให้ความเข้มแข็งคุณอาจจะไม่สตรองแล้วกับอดีตที่ผ่านมาอดีตที่ผ่านมามันเป็นแค่ความทรงจำและความรู้สึกกับการที่เราอยู่ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันมีคนที่อยากกลับมาขอโทษมีคนที่อยากกลับมาวิงวอนอ้อนวอนเข้าแพ้ใจของคุณกับใจที่คุณมอบให้เขาเต็มที่ในวันนั้นเขาอยากได้รับหัวใจและความอบอุ่นที่คอยดูแลที่คอยห่วงใยที่คอยผูกพันนะครับเป็นพลังงานไพ่การ move on กาลเวลาวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ ในตอนเนี้ยมันเหมือนกับการที่คนอดีตของคุณนะจะร่องเรือตามมรสุมคลื่นลมปัญหาในตอนนี้ของเขาเขาอยาก มีคุณเป็นคนที่ให้ความรู้สึกของเขาเป็นคนที่แคร์เขาเป็นคนที่เข้าใจเขาเป็นคนที่แคร์ความรู้สึกเป็นคนที่แคร์ความคิดของเขาคุณอาจจะเคยเรียนรู้กับนิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วพฤติกรรมการกระทำของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ The Fool นะ The Fool คือพลังงานไพ่การหลุดพ้นการเริ่มต้นใหม่เป็นพลังงานไพ่การที่เป็นอิสระแห่งความรู้สึกในทุกสิ่งทุกๆอย่างหรือในวันที่ไม่มีคุณแล้วเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิตของเขาคุณคือแรงผลักดันคุณคือแรงก้าวเดินที่ทำให้เขามีความรู้สึกดีๆตอนนี้เขาอาจจะไปพบเจอกับคนที่กินเที่ยวดื่มเล่นหวังผลประโยชน์ในเรื่องตัวของเขาไม่ได้สนใจเขาไม่ได้แคร์เขาเหมือนเขาไปทุ่มเทอยู่ฝ่ายเดียวให้อยู่ฝ่ายเดียวสิ่งที่ได้รับกลับมาคือความว่างเปล่าในวันนี้เขาอาจจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดรู้สึกผิดรู้สึกสำนึกผิดในสิ่งที่ทำนะครับเป็นพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบโอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้าโอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นค่าทุกสิ่งทุกอย่างคุณจะเป็นคนที่กำหนดในเส้นทางเดินและโชคชะตาในตัวของคุณเองคุณจะมอบให้กับความรู้สึกหรือให้ใครเข้ามาในความรู้สึกของเราด้วยตัวของคุณเองนะการที่เราจะมอบใจหรือการที่มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในหัวใจของเราหรือความรู้สึกของเราเราอยากได้รับกับคนที่ชัดเจนเราอยากได้รับกับคนที่จริงใจเราอยากได้รับกับคนที่เกื้อหนุนเกื้อกูลคอยดูแลในทุกวันเวลาไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่5ดาบมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตา วันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตามกาลเวลาโชคชะตาวันเวลาหมุนวนให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกันอดีตที่ผ่านไปมีคนที่อยากบอกคุณว่าอยากให้คุณลืมอดีตที่ผ่านมาที่เขาเคยทำผิดที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจที่เขาเคยทำไม่ดีกับคุณไว้เขาอยากมาพบเจอกับคุณในวันที่เป็นปัจจุบันและทำวันเวลาปัจจุบันให้เป็นอดีตแห่งความทรงจำที่มีคุณกับเขาเป็นคนที่เข้าใจเป็นคนที่ก้าวผ่านห้วงวันเวลาไปด้วยกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน8ถ้วยนะ8ถ้วยคือพลังงานไพ่การเดินถอยการเดินห่างในตอนนี้มีคนที่กำลังถอยมีคนที่กำลังห่างในวันที่คุณห่างในวันที่คุณถอยมีคนที่อยากวนมีคนที่อยากย้อนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์7ถ้วยเป็นพลังงานไพ่คนที่จะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างเราสามารถเลือกได้อันไหนไม่ดีเราก็ต้องตัดออกไปอันไหนดีเราก็เก็บไว้ในตัวของเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความฝันความหวังหรือมีคนที่กำลังคิดถึงความฝันคิดถึงความหวังที่คุณกับเขาเคยมีร่วมกันมีพลังงานไพ่ The Hierophant สิ่งศักดิ์สิทธิ์คำอธิษฐาน Wheel of Fortune กงล้อแห่งโชคชะตาทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นการที่มีคนที่กำลังคิดได้และตื่นรู้ในวันเวลาที่ไม่มีคุณในวันที่ห่างไกลกัน ในวันที่เขากลับมามีสติเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองของเขาแล้วว่ากับสิ่งที่ผ่านมาอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่หลงทางไปหลงกับความรู้สึกหลงกับอารมณ์ในวันที่เขากำลังกลับมาคิดและเห็นจิตวิญญาณที่แท้จริงของเขาเห็นในดวงจิตและในความรู้สึกเขาอยากกลับมามีจิตที่ผูกพันใจที่ผูกมัดเขาอยากเป็นคู่คนที่อธิษฐานหรือการที่ทำบุญร่วมกันไปด้วยกันในความรักในความสัมพันธ์นะมีพลังงานไพ่การจบการเลิกรามีพลังงานไพ่คนที่รู้แล้วว่าความภาครักแห่งความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะมีพลังงานไพ่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ควีนนะครับราชินีถือถ้วยหัวใจที่บอบช้ำคุณขอคืนมากับคนที่ไม่เคยแคร์กับคนที่ไม่เคยเห็นค่าในวันเนี้ยในวันที่เรานิ่งในวันที่เราไม่เหมือนเดิมแล้วเราอาจจะไม่เหมือนเดิมแล้วเราอาจจะไม่ตามเขาแล้วเราไม่งอเขาแล้วแต่คนที่ทำผิดคนที่กระทำไว้กับเราต้องมาง้อเราต้องมาขอโทษเรากับสิ่งที่เราทำผิด กับสิ่งที่เขาทำผิดไว้กับเรานะครับเป็นพลังงานไพ่ความหวงแหนมีคนที่กำลังหวงแหนสิ่งดีๆที่เขากำลังมองเห็นในสิ่งดีๆที่มีค่าในความรู้สึกในวันนี้มีคนที่รู้ว่ากับความรู้สึกกับสิ่งที่ผ่านมาเขารักคุณมากแค่ไหนในตอนนี้นะการกระทำความทุ่มเทการกระทำของคนคนหนึ่งหรือการที่คนคนหนึ่งกำลังทุ่มเทในทุกสิ่งทุกๆอย่างในเรื่องการงานเพื่อทุ่มเทแล้ว มีอนาคตและมีความหวังที่จะกลับมาในความรักในความสัมพันธ์หรือการ support ในเรื่องจิตใจและความรู้สึกซึ่งกันและกันนะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ปัจจุบันของชาวธาตุไฟนะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในปัจจุบันนะครับ ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะ มีพลังงานไพ่ใน สองดาบใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดทำไมเขาถึงยังอยากตัดคุณออกจากความรู้สึก เพราะกับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะทำผิดกับคุณไว้มากมาย เขาอาจจะทำให้คุณไม่เชื่อมั่น เขาอาจจะทำให้คุณไม่เชื่อใจ ยิ่งเขาพยายามตัดใจเท่าไหร่ เขายิ่งคิดถึงสิ่งดีๆที่มีคุณในวันนั้น คนที่เคยผูกพัน คนที่เคยดูแล คนที่เคยเอาใจใส่เขาที่สุดก็คือคุณนะ มีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้า การที่มาเป็นอนาคตมาเป็นครอบครัว เขาอยากกลับมามีความสุขและความอบอุ่น อยากกลับมาเห็นรอยยิ้ม อยากกลับมาทำเป้าหมาย อยากกลับมาเพื่อคำมั่นสัญญาในวันนั้นที่เขาเคยทำผิดไป ในวันนี้เขาอาจจะกลับมาสัญญาและขอโทษในวันนั้นที่ทำให้คำมั่นสัญญาต้องจบกันออกไปนะ มีพลังงานไพ่ดีแห่งแมน ความทุกข์ความเศร้า ความเสียใจ เขาอาจจะมีเรื่องราวค้างคาใจของเขามากมาย ที่ยังไม่ได้บอกคุณ ที่ยังไม่ได้ทำให้คุณ ที่ยังไม่ได้ทำในทุกสิ่งที่เขาเคยอยากที่จะทำกับคุณ หรือการที่พูดกับคุณไว้ อยากจะทำให้กับคุณนะ มีพลังงานไพ่ความเสียใจ แปดดาบคือความอึดอัดความเสียใจ บอกใครไม่ได้ พูดกับใครไม่ได้ ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ปกปิดกับความรู้สึกที่เศร้าเสียใจ ภายนอกก็อาจจะดูเป็นคนที่เข้มแข็ง คนที่ไม่มีอะไร แต่ภายในเขารู้สึกถึงความหงุดหงิด ความว้าวุ่น ความพลัดพราก ในความรักความสัมพันธ์ สองไม้เท้า การรอคอย การเฝ้ามอง การเฝ้าดูนะ มีพลังงานไพ่การที่มีคนที่รอคอยคุณอยู่ หรือรอคอยเวลา หรือรอคอยจังหวะที่ได้กลับมาพบกัน การกลับมาพบแล้วใช้ความรู้สึกที่พูดคุยกัน อย่าใช้อารมณ์ อย่าเหมือนกับความ ที่เรา ผิดแล้วแก้ไขในสิ่งที่ผิดนะครับ เป็นพลังงานไพ่ King of Wands นะ มีพลังงานไพ่ Devil ความผูกมัด ความพัฒนาการ ความหึงหวง ในตอนนี้มีคนที่กำลังหึงหวงคุณอยู่ หรือกลับเข้ามาคราวนี้เขาจะไม่ยอมจากคุณไปไหน เขาจะไม่ยอมปล่อยคุณไปไหน กลับมาคลั่งรักกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Queen of Pentacles นะ มีพลังงานไพ่10ไม้เท้า การแบกภาระความรับผิดชอบหน้าที่ มีไพ่ของการที่มีคนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาพิสูจน์ในตัวเขาเอง การกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์ที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ เห็นคุณเห็นค่า รู้ค่าในวันเวลาที่ไม่มีการเห็นค่าในวันเวลาที่ห่างไกล มีพลังงานไพ่การที่ Knight of Swords Knight of Swords เป็นพลังงานไพ่การกระวนกระวาย ความร้อนรนความร้อนใจเสียคุณไปไม่ได้แล้วในตอนนี้นะ มีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสาร การพูดการคุยการเคลียร์ใจ Six of Cups คนเก่าๆคนเดิมๆ เขาอาจจะไปสถานที่เก่าๆสถานที่เดิมๆสถานที่ที่คุณกับเขาเคยไปด้วยกัน คิดถึงวันที่คุณกับเขามี มีกันสองคนคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยในเรื่องสิ่งที่เป็นคุณกับเขาที่มีการที่รู้ด้วยอยู่ด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ Knight of Pentacles นั่นคือการที่ในวันข้างหน้าเขาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไรแต่เขารู้ว่าวันเนี้ยเขาอยากกลับมา มีคุณนะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังฝันอยากจะมีคุณให้ความฝันที่เดินด้วยกับคุณได้เดินเคียงข้างคุณเป็นความจริงขึ้นมานะครับขอดูพลังงานไพ่ใน สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับ ขอไพ่สรุปและแนะนำให้กับชาวธาตุไฟนะครับมีพลังงานไพ่9 ไม้เท้าพลังงานไพ่การกินไม่ได้การนอนไม่หลับการคิดเยอะการคิดมากมีคนที่คิดเยอะมีคนที่คิดมากมีคนที่หลับตาลงครั้งใดคิดถึงแต่ภาพคุณคิดถึงแต่หน้าคุณเหมือนเขาอยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างกลับมาเป็นเหมือนเดิมมีคนที่กำลังเครียดและกำลังทุกข์ใจมากนะครับเป็นพลังงานไพ่การวนกลับความไม่แน่นอนคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่รังเลว่าจะเปิดโอกาสหรือให้อภัยกับคนที่เคยทำผิดพลาดมาอยู่หรือเปล่าแต่คุณจะเป็นคนที่ถามกับหัวใจของคุณกับความรู้สึกของคุณว่ากับสิ่งที่เราพูดคุยกับเขาเราอยากได้รับกับความเชื่อมั่นและความเชื่อใจ1เหรียญสิ่งดีโอกาสดีโชคดีสิ่งใหม่ๆ3ดาบเป็นพลังงานให้ความผิดหวังความเจ็บปวดเราไม่อยากเสียใจอีกเราไม่อยากผิดหวังอีกเราไม่อยากโดนความรู้สึกที่มันเจ็บปวดอีกนะความรู้สึกที่มันอาจจะเป็นความรู้สึกของเราที่เรารักษาในตัวของเราเอง King of Cup ราชาถือถ้วยหรือเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจในเรื่องคำพูดคำจาหรือเป็นฝ่ายเขาที่กลับมาขอโทษที่เขาดึงคนอื่นหรือมือที่3เข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ตามตื้อคุณตามง้อคุณตามคุณในทุกๆอย่างในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ เสียใจและในสิ่งที่เขาทำผิดไปนะมันอาจจะเป็นฝ่ายที่ไม่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไปนะครับคนที่หมดรักคนที่หมดใจคนที่สุดจะรั้งคนที่สุดจะลือยื้อในวันที่เราเลือกที่จะปล่อยในวันที่เราเลือกที่จะเดินต่อมีคนที่กำลังคิดหนักอยู่ในตอนนี้หรือเขากำลังตกตะกอนแห่งความคิดในความคิดของเขาอยู่ว่ากับสิ่งที่คุณห่วงใยกับสิ่งที่คุณผูกพันในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ผูกพันกับคุณมากกว่าเดิมนะมีพลังงานไพ่9ถ้วยคุณคือถ้วยแห่งการเติมเต็มคุณคือถ้วยแห่งสายน้ำคุณคือความรู้สึกดีๆคุณคือความเอาใจใส่มีพลังงานไพ่ในการติดต่อการสื่อสารการทักทายมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากสื่อสารมีคนที่อยากทักทายกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากรู้ใจคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากรู้กับความรู้สึกว่าคุณน่ะยังรักเขาอยู่ไหมยังแคร์เขาอยู่ไหมมันเหมือนกับการที่เขาส่งข้อความมาหาคุณเขาอยากให้คุณตอบเขาด้วยเขาอยาก อยากกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ในตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้แล้วว่าความพลาดพลาดแห่งความรักความสัมพันธ์เป็นเช่นไรนะสำหรับบางท่านอาจจะเป็นการที่เราอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองอยู่ในสถานะที่โสดเรามีเป้าหมายเรามีความมุ่งมั่นเรามีความมุมานะในตัวของเราเองมีพลังงานไพ่ความคิดถึงหรือคือมีคนที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลม ให้ช่วยพัดผ่าความรู้สึกเดียวกันกลับมาหวนกลับหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์มีไพ่ของ Nine of Cups กัลยาณมิตรคนที่ช่วยเหลือคนที่เกื้อกูลคนที่ดูแลคนที่ผูกพันคนที่เอาใจใส่เขานะครับเป็นพลังงานไพ่ victory แห่งความสำเร็จเขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดินเขาอยากมีคุณในทุกความสำเร็จระหว่างคุณกับเขาเขาอยากมีคุณในทุก story ในทุกเรื่องราวที่มีคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Emperor The Empress นะเป็นพลังงานไพ่คนที่มีความเท่าเทียมกันคนที่ปรึกษากันคนที่เรียนรู้ไปด้วยกันนะเป็นไพ่การที่ต่างฝ่ายต่างช่วยเหลือต่างฝ่ายต่างเดินเคียงข้างต่างฝ่ายต่างเดินเคียงคู่ไปด้วยกันนะครับของชาวธาตุไฟนะหมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับสำหรับท่านที่อยากที่จะดูดวงกับหมอโต๊ดก็ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ID ไลน์ก็อยู่ใต้วิดีโอคลิปแล้วเข้ามาสอบถามข้อมูลการดูดวงกับหมอโต๊ดได้นะครับก็ขอสวัสดีกับชาวธาตุไฟทุกๆท่านนะครับ